สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมาถอดด้ามดาบกันนะ นี่นะ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ด้ามมันถอดยากมากนะ ผมพยายามเคาะหลายครั้งแล้วไม่ออกนะ มันก็มีวิธีนะเผาคอด้าม เผาตรงนี้นะ เผาตรงคอไอ้โคนใบเนี่ย ถ้าเผามันก็จะทำให้ไอ้คอด้ามมันไหม้ตามไปนิดนึงนะ ถ้าเผาไม่ดีนะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนี่ ผมมีเครื่องนี้นะ หน้าตาเครื่องก็ประมาณนี้นะ นี่ วิธีการก็คือใส่เข้าไปนะ เครื่องที่ผมใช้ในการเผากั่นเผาอะไรนะ เครื่องนี้มันจะให้ความร้อนนะ มันจะให้ความร้อนกับด้าม กับเหล็กเท่านั้น ที่เหล็กอยู่ด้านในเนี่ย เดี๋ยวสักพักมันก็จะร้อน <coughs> เห็นไหมเห็นไหม เริ่มมีควันออกแล้ว <coughs> พอมันร้อนแล้วก็ตอนนี้ก็ออกง่ายละ นี่ไง เคาะนิดเดียวก็ออกแล้ว เห็นไหม นี่แหละ เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ ง่าย แล้วก็ไม่ทำลายด้ามนะ พอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็ออก เห็นไหม ออกมาแล้วง่ายๆนะครับ สำหรับประเภทที่ว่าต้องการถอดด้ามแบบที่ไม่ทำให้ด้ามเสียหาย วิธีนี้เด็ดสุดเลย นี่ ออกมาด้ามเนียนกิ๊บ โอเคนะครับ